เราก็จะมาเดินตลาดประตูท่าแพนะครับนี่ครับกล่องใส่ของครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ อันนี้สองร้อยโอ้มันใหญ่มาก ขนมจีบ น่ากินมากครับขนมจีบ นี่ฝั่งนี้เป็นร้านมากะลองนะครับมากะลองครับชิ้นละสิบสองบาทครับ
I've been keeping to myself, knowing that the seasons are slowly changing. You and though you with somebody else, he never loved you like I do.
วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับสำหรับทริปเที่ยวเชียงใหม่ก็วันนี้ครับเราก็ตั้งใจว่าเราจะไปสักการะวัดต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในวัดกันครับ ตอนนี้เป็นช่วงตอนเย็นแล้วนะครับเราก็จะมาเดินตลาดประตูท่าแพนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าประตูท่าแพเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าในตลาดจะมีอะไรขายบ้างนะครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับผู้คนก็เริ่มออกมาเดินตลาดกันแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปเดินในตลาดเลยนะครับ นี่ครับก็จะตลาดก็ยังมีมาตรการลงทะเบียนโควิดก่อนที่จะเข้าตลาดอยู่นะครับ ครับช่วงนี้ชาวต่างชาติในเชียงใหม่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ที่เขาเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ ก็เมื่อคืนผมไปเดินตลาดวัวลายมานะครับ ก็คนค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่วันนี้ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับก็มาเดินตลาดประตูท่าแพอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นอีกหนึ่งตลาดนะครับยอดฮิตของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็นานแล้วครับไม่ได้เดินตลาดนัดแบบนี้นะครับ <laughs> รู้สึกดีนะครับที่ได้มาเดินตลาดที่ประเทศไทยนะครับ เดือนเมษายนนะครับ เราก็จะบินกลับไปทำงานที่บังกลาเทศเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เรามาเดินดูตลาดไทยกันดีกว่าครับ นี่ครับกล่องใส่ของครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ อันนี้สองร้อยโอ้มันใหญ่มาก สองร้อยครับ สวยๆแล้วครับเดี๋ยวซื้อเอาไปไว้ใส่ของใส่สร้อยนะครับ นะครับมาเชียงใหม่นะครับก็ ไม่พลาดนะครับ ขนมนี่ครับ
เออเอาอะไรดีคะ
นี่ครับร้านขนมนะครับ
กินกับเราเปล่า ปลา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 เอาเปล่า
นี่ครับไอศครีมโมจิครับ อืม อร่อยครับ หวานหวานเวียนเวียนดี นี่ ขนมจีบ น่ากินมากครับ ขนมจีบ
ใส่กระเทียมใส่ซอสเลยนะคะ ถ้าละสาม
กินเนื้อย่างก่อนไหมไม้หนึ่งกินเนื้อย่าง
นี่ หายากครับข้าวเหนียวหมูปิ้ง <laughs> ที่นู่นหายากครับที่นี่ มามาถึงที่ไทยต้องชิมนะครับ
อืมอันนี้ ค่ะพี่ ควรจะประมาณ
ไดฟุกุครับนี่ ลูกก็สิบบาทเองครับ ปั้นสด ครับถ้าเป็นสตรอเบอรี่สี่สิบนะครับ ครับเราได้มาแล้วนี่สี่ลูกครับนี่ไว้กินที่ห้องครับ
เมื่อดวงดาวลับลา แผ่วลมเหนือมาไกลไกล ยังคลมแต่ความหนาวถึงใน ในใจที่อ่อนล้า ทุกครั้งที่ความมืดค ลาย หมายถึงวันที่ดี กว่า
เริ่มดึกนะครับคนก็เริ่มพลุกพล่านนะครับคนเริ่มออกมาเดินเยอะขึ้นเลยนะครับมีของขายมากมายครับที่ตลาดท่าแพนะครับก็มีพวกสตรีทฟู้ดพวกของฝากนะครับแล้วก็เป็นพวกของที่ระลึกจากเชียงใหม่นะครับก็จะมีอยู่สองตลาดนะครับที่ฮิตก็มีตลาดวัวลายกับตลาดท่าแพนะครับ แถวนี้มีขนม มากมายเลยนะครับฝั่งนี้ ครับน่ากินทั้งนั้นเลยครับ นี่ฝั่งนี้เป็นร้านมากะลองนะครับนี่ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย เอากี่ชิ้นนะครับ สิบชิ้น โอ้ นี่ครับมา มากะลองครับชิ้นละสิบสองบาทครับสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้นครับนี่
High above the ground, and I've been keeping to myself, knowing that the seasons are slowly changing. You and though you with somebody else, he never loved you like I do.
ก็วันนี้นะครับเราได้ของเต็มเลยครับนี่ครับตลาดท่าแพนะครับก็มีหมื่นหมดหมื่นครับวันนี้ <laughs> ซื้อของมาเยอะมากครับทั้งของกินแล้วก็ของฝากนะครับวันนี้นะครับมีชาวต่างชาติมาเดินค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับตลาดก็ มีคนสนใจค่อนข้างได้เยอะนะครับตลาดท่าแพนะครับก็ท่านใดมีโอกาสได้มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับก็อย่าลืมมาเที่ยวตลาดท่าแพที่นี่ได้นะครับตลาดที่นี่จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับแต่ถ้าเป็นวันเสาร์นี้ก็มีตลาดวัวลายนะครับสามารถมาเดินได้เหมือนกันนะครับก็ของจะมีคล้ายๆกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ